เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2565 ณ ห้องประชุมเรืองขวัญดี มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมและวิทยาศาสตร์ โดยมีนายกอบกิจ ธรรมานุชิต รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตมหาสารคาม เป็นประธานเปิดโครงการ ทั้งนี้คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ ได้เล็งเห็นความสำคัญของเครือข่ายวิทยาศาสตร์การกีฬา ทั้งภายในและต่างประเทศ จะส่งเสริมกิจกรรมการเรียนการสอน การวิจัยในด้านวิทยาศาสตร์การกีฬา ยกระดับมาตรฐานงานวิทยาศาสตร์ด้านการกีฬามุ่งสู่แนวหน้าของประเทศและอาเซียน จึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาและคณาจารย์แลกเปลี่ยน และสร้างองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬากับมหาวิทยาลัยอื่น ทั้งภายในและต่างประเทศ ซึ่งแบ่งออกเป็น 9 ด้านดังนี้ ด้านการจัดการทำแบบทดลองสมรรถภาพ ด้านโปรแกรมการฝึก ด้านสรีรวิทยาการกีฬา ด้านการศึกษาเชิงสำรวจ ด้านการสังเกตการซ้อม ด้านจิตวิทยาทางการกีฬา ด้านชีวกลศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และด้านโภชนาการทางด้านการกีฬา
สามกลุ่มนี้ครบทุกที่ และอันที่สี่ต้องมีผู้ฝึกสอนกีฬาครับ นี่ผมเพิ่มเข้าไปผู้ฝึกสอนกีฬา ถ้าไม่มีผู้ฝึกสอนกีฬา